สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองต่อ สพป.ชัยนาท มานำเสนอเรื่องราวดีๆ ให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ ท่านผู้อำนวยการแก้วใจศรีโมราของคณะครูโรงเรียนบ้านหนองต่อ ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ตามที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการได้มอบให้ไว้ และดำเนินการตามจุดเน้นของสพฐในโครงการสุขาดีมีความสุขค่ะ
เพื่อให้ครูนักเรียนบุคลากรทางการศึกษา มีห้องน้ำที่ได้มาตรฐาน โดยยึดแนวทาง ห้าสอสุขาดีมีความสุขค่ะ
ทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตามพวกเราไปชมห้องน้ำของโรงเรียนบ้านหนองต่อกันค่ะ
ห้องน้ำของโรงเรียนเราสะอาดไม่สกปรกมีกลิ่นหอมสดชื่น พื้นห้องน้ำแห้ง ไม่เปียกเฉอะแฉะป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอนค่ะ
ห้องน้ำของเรามีกระจกเอาไว้ส่องความสวยงาม และบรรยากาศที่สวยงามค่ะ และเวลาเรามาเข้าห้องน้ำเรายังสามารถชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจากฟาร์มปันสุขได้อีกด้วยนะคะ และท้องทุ่งนาที่เขียวขจี เวลาเราเข้าห้องน้ำก็จะสดชื่นมากๆเลยค่ะ
ของเรียนเรามีเพียงพอ ครูและนักเรียนรู้วิธีการใช้ห้องน้ำอย่างถูกวิธี มีอ่างล้างมือและกระดาษทิชชู่ให้บริการอย่างเพียงพอค่ะ
ห้องน้ำของโรงเรียนของเราแบ่งห้องน้ำเพศชายและเพศหญิงอย่างเป็นสัดส่วนชัดเจน และห้องน้ำของเราเป็นแบบนั่งชักโครก สามารถใช้งานตามความสะดวกสบาย ทันสมัยและมีมาตรฐานของสากลค่ะ
ของเรียนเราครูนักเรียนผู้ปกครองและแขกผู้มาเยือนสามารถเลือกใช้ห้องน้ำได้ตามความสะดวกสบายใจ เพราะว่าห้องน้ำของเรามีความปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
สุขอนามัยที่ดีของโรงเรียนบ้านหนองต่อ เป็นจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีทางร่างกายและจิตใจค่ะ
พวกหนูดีใจมากๆค่ะ ที่ทางโรงเรียนให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตของพวกหนู พวกหนูจะช่วยกันดูแลรักษาห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำแห่งความสุขตลอดไปค่ะ
และทั้งหมดนี้คือ ห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเราชาวหนองต่อค่ะ บ๊ายบาย